สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านมาที่ช่องบุญผลาพาโชคครับ
งวดที่แล้วน้องเคก็ให้
ครับ
เก้าหนึ่งสี่
เก้าหนึ่งสี่
ครับ
มันก็ไปออกสองโตเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แต่ว่ามือนี้น้องก็ว่าฝันแม่นแล้วโทรหาป่าอย่างด่วนเลย
ครับ
มือนี้ได้เค็งเค็งๆเนาะน้อง
ครับผมสวัสดีครับน้องเค
สวัสดีค่ะน้อง
ค่ะ
ครับผมครับ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมมาฟังความฝันของน้องเคนำกันครับเพราะว่าน้องเคนี่ถือว่าเชื่อมั่นในตัวเลขนี้ได้ครับผมฝันแม่นครับ ครับน้องเคครับอยากทราบว่าน้องเคฝันว่าจังไหนน้องฝันขึ้นไหนครับผม
ฝันเมื่อคืนค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี้เนาะ
ค่ะ
ครับผมฝันว่ายังไงครับผมเล่าให้ฟังหน่อย
ฝันว่า ตัวเองขี่มอเตอร์ไซค์
ครับ
เหมือนไปไล่เลยค่ะ
ครับ
ไปไล่แล้วขากลับจะกลับมาบ้าน
ครับ
ไปกับแฟนแล้วก็ลูกชายหนึ่งเป็นสามคน
ครับ
แล้วก็จะกลับมาบ้านเห็นงูเลื่อยผ่านเลื่อยผ่านหน้ารถเป็นงูสีขาว
ครับ
เลื่อย
รถรถอะไรครับมอไซค์มีนะ
รถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
อ่านั่งนั่งกันไปกี่คนนะ
สามคนพ่อแม่ลูกค่ะ
พ่อแม่ลูกเนาะครับ
ค่ะ แล้วทีนี้จะกลับบ้านแล้วก็ เห็นงูเลื่อยตัดหน้าแล้วกลับกลับรถไปอีกฝั่ง
อ่า
เขาก็ยังมาเลื่อยตัดหน้าทีนี้ เหมือนเขาพันตัวเองงูงูเขาพันตัวเองกระโดดขึ้นมาหาหนูเลย
ครับ
กระโดดขึ้นมาหาหนูก็ตกใจตื่นเลยแล้วก็ ฟันต่อ
ครับ
ฟันต่อเห็นลุงกับป้ามาหาพาหนูไปเที่ยว
ครับ
พาหนูไปเที่ยวที่บ่อน้ำไหลน้ำไหลแรงมาก
ครับ
เห็นคุณป้าคุณป้าเขาได้ตะกรวดมาอันนึงแล้วก็โยนให้ไปทางน้ำไหล แล้วก็มีตัวเงินตัวทองมาจะกินตะกรวด
อ่า
กินตะกรวด
ครับ
คุณเอ้ย
ห่วงห่วงแม่ห่วงแม่
ป้าตัด
ครับ อืมครับ
ป้าตัด
ครับ ครับเดี๋ยว
มือตุสัก
เดี๋ยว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  สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านมาที่ช่องบุญผลาพาโชคครับมาพบกับน้องเคฝันแม่นครับผม
น้องเคฝันแล้วเนาะค่ะโทรหาแต่เสาๆเนาะพี่น้อง อันเชิญพ่อแม่พี่น้องฟังไปน้ำกันเนาะค่ะเนาะ
ครับสวัสดีครับน้องเค
สวัสดีค่ะ
ครับ คือได้ยินข่าวว่าน้องเคนี่ฝันแล้วครับผมมาทางแอดก็เลยได้มาติดตามอยากให้ เอฟ ซี ได้ยินนำว่า น้องน้องเคฝันว่าจังไหนเนาะครับบอกสู่ฟังนะ
จ้ะ
เรียนเช่นน้องเคเล่าความฝันสู่ฟัง อ่าเอาชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับผมเรียนเช่นครับ ครับขี่มอไซค์ไปใส่ก็ครับ
ขี่ไปไร่ค่ะขี่ไปไร่สามคนพ่อแม่ลูก
ขี่ไปไร่เนาะ ครับ พ่อพ่อแม่ลูกครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ขากลับนี่เหมือนจะเห็นงูเลื่อยตัดหน้ารถ
ครับ
แต่เห็นงูแล้วก็เลยกลับรถจะไปอีกทางหนึ่งรถก็เลื่อยมาตัดหน้าอีกเอ้ยงูค่ะงู
ครับ งูงูงูวกมาอีก
งูเลื่อยตัดหน้ารถอีกฝั่งหนึ่งจะกลับ
เออครับ
กลับไปอีกฝั่ง
งูตัวเดิมไหมครับ
งูตัวเดิมค่ะ
ตัวเดิมเนาะ
งูสีขาว
สีขาว
จ้ะ
อ๋อครับ
แล้วทีนี้ เหมือนงูเขามัดตัวมัน เขาหมุนตัวเองอ่ะหมุนตัวเองให้ หมุนตัวเองมัดตัวเองอ่ะ
ครับ
แล้วเขาก็โดดขึ้นมาหาหนูเลยหนูก็ตกใจตื่น
ครับ เออครับผม
ใจตื่นแล้วฟัน
เขาขดไหมลูกหรือว่าเขาเขามัดแบบไหน
เหมือนเขาพันตัวเองอ่ะพันตัวเองแล้วก็โดดขึ้นมาหาหนูเลย
พันตัวเอง
เออครับ
เหรอ
ค่ะพันตัวเองแล้วก็โดด
งูตัวใหญ่ไหมครับ
ตัวใหญ่ค่ะ
ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่
อ๋อตัวใหญ่สีขาว
สีขาวยาวค่ะ
ครับ แล้ว น้องเคคิดว่า งูตัวนั้นจะสื่ออะไรมอไซค์เลขทะเบียนอะไรครับผม
มอไซค์เลขทะเบียนหนึ่งหนึ่งห้าแปดค่ะ
หนึ่งหนึ่งห้าแปด
ค่ะ
ครับผมแล้ว แล้วพอ งูกระโจนใส่นี่ ก็ตื่นเลยใช่ไหม
ตื่นค่ะสะดุ้งตื่นเลยค่ะ
สะดุ้งตื่นเลย
แล้วก็หลับฝันต่อเลยค่ะ
ครับผม
เห็นลุงกับป้ามาหา
อ๋อครับ
พาหนูไปเที่ยว
อ่าครับ
พาหนูไปเที่ยวไปเล่นน้ำไหล เห็นป้าเขาได้ตะกรวดมาตัวหนึ่งแล้วก็โยนให้ไหลไปทางน้ำไหล
ครับ
แล้วก็มีตัวเงินตัวทอง วิ่งมาจะกินตะกรวดแต่กินไม่ได้
ครับ
แล้วทีนี้ เห็นคุณลุงพาใครไม่รู้มาคนหนึ่งผู้ชาย
ครับ
อายุประมาณน่าจะเท่าคุณลุงแหละแต่ผมเขาสีขาวดำประมาณนั้นเลย
สีขาวดำ
เหมือนเหมือนผมเขางอกอะงอกดำประมาณนี้
อ่างอกดำครับผมมามามากับผมนี่ใช่ไหมมากับลุงนี่เนาะ
ใช่ค่ะแต่เขาไม่ได้มาคุยด้วยเขายืนมองไกลๆ
ยืนมองไกล
เขาอยากรู้อยากเห็นว่าหนูจะคุยอะไรจะพูดอะไร
ๆครับ
หนูก็เลยไม่พูดหนูก็เลยบอกป้าอย่าเพิ่งไปไหนนะ หนูมีเรื่องจะคุยกับป้าเยอะแยะเลย
ครับ
พออีกสักพักเหมือนหนูจะยืนฝาด ยืนฝาดใบไม้อย่างนี้แหละแล้วก็มี กระดาษใบสีขาวๆปลิวเข้ามาติดในไม้ฝาด
ครับ
แล้วก็มีตัวเลขน่าจะแปดเจ็ดแล้วก็ ศูนย์สี่ค่ะมีมาสองใบ
แปดเจ็ดกับศูนย์สี่
ค่ะ
มี
อยู่ที่กระดาษแผ่นเดียวกันหรือคนละแผ่นครับ
คนละแผ่นค่ะ
กระดาษคนละแผ่น
ค่ะ
แปดเจ็ดกับศูนย์สี่
ใช่
มาสองใบเหรอลูก
มาสองใบค่ะ
แปดเจ็ดกับศูนย์สี่
ครับ
ใช่
ครับอืม
เห็นชัดเลยเนาะ
ใช่
ครับตัวตัวใหญ่ไหมตัวหนังสือ
ตัวใหญ่ค่ะตัวใหญ่
ตัวใหญ่เป็น
สีสีอะไรลูก
ตัวหนังสือจะเป็นสีดำกระดาษสีขาว
อ๋อสีดำกระดาษสีขาว
ใช่
เอาติดติดไม้กวาดมาเลย
ติดไม้ฝาดมาเลยค่ะ
อ๋อครับผม น้องน้องชอบไหมเลขตัวนี้ ส่วนตัวชอบนะ
ชอบค่ะชอบชอบ
มั่นมั่นใจไหมในความฝันนี่
มั่นใจค่ะ
มันมั่นใจว่าปู่มาบอกเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูตั้งจิตไว้ว่า
เดี๋ยวอนุญาตถามที่ว่าคนที่มากับผมเนี่ยร่างที่มากับผมเนี่ยผมงอกดำ แล้วท่านสูงไหมครับผม
สูงสูงค่ะ
สูง
สูงน่าจะเท่าประมาณคุณลุงนี่แหละค่ะ
อ้าวครับผม เขาใส่ชุดอะไรครับ
ก็ใส่เหมือนจะใส่เสื้อแดงกางเกงสีเทาอะค่ะ
เสื้อแดงกางเกงสีเทา
จ้ะ
ครับ น่าจะเป็นปู่เนาะ
ค่ะ
ครับ แล้วเขาไม่พูดอะไรเลยเหรอที่เขาเขายืนดู
ไม่พูดอะไรเขาเขายืนมองดูเหมือนเขาอยากรู้ว่าหนูจะพูดอะไรอยากรู้อยากเห็น
ครับ
ค่ะ
แล้วตอนกลับเนี่ยเห็นไหมไปไปตอนกลับเห็นไหมเห็นแต่ตอนมาเลย
เห็นแต่ตอนมาตอนกลับไม่เห็นค่ะ
อืมครับ
เขาไปยืนตรงทางนะ ทางน้ำไหลไปเลยอย่างนี้เขาก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นแหละห่าง
ครับ ปู่ปู่องค์นั้นเนี่ยคนนั้นเนี่ยมีหนวดไหม มีหนวดไหมเหมือนลุงไหม
ๆมีมีหน่อยๆค่ะไม่เยอะ
มีหน่อยๆ อ่าครับ
ค่ะ
เข่าล่ะเข่ามีไหม ครับ
มีค่ะ
มีไหม
อายุเท่าเหมือนเหมือนสูงประมาณคุณลุงนี่แหละค่ะ
อ่าครับ
คล้ายๆคุณลุงนี่แหละค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วแล้วแล้วที่หนู บอกว่าป้าอย่าเพิ่งไปนะหนูมีอะไรจะพูดกับป้าเยอะแยะแล้วแล้วหนูได้พูดไหม
ยังไม่ได้พูดอะไรเคยเลยค่ะก็
เหรอ
หนูไปยืนฝาดก็เลขก็ปลิวมาเลย
เลขก็ปลิวมาเลย
ค่ะ เลขปลิวมาเลย
แสดงว่าปู่ให้หนูมั่นใจ เหมือนเก้าหนึ่งสี่ไหมลูก
มั่นใจค่ะ
มั่นใจเนาะ
ค่ะ
ครับ เลขมอไซค์หนึ่งหนึ่งห้าแปด
ค่ะ
เลขที่กระดาษแปดเจ็ดกับ
ค่ะศูนย์สี่
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่ครับผมแปดเจ็ดกับศูนย์สี่ครับ
ค่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ตัวเลขที่น้องเคฝันทางแอดเองก็ อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ยินเสียงสดๆจากน้องเคครับผม ก็ได้ยินน้ำกันแล้วเนาะครับเพื่อจะได้เอาตัวเลขนี้ไปฝากพี่ตอนน้อง ถ้า ตัวเลขนี้เข้าหรือว่าตัวเลขนี้ใช่ครับผม ครับก็อยาก ให้ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมมีน้ำใจกับน้องเคเนาะเพื่องวดหน้า จะได้มาติดตามกันต่ออีกเนาะครับผม ท้ายนี้ก็ ขอขอบใจน้องเคหลายๆ
ค่ะ
ที่เล่าความฝันแล้วก็นำตัวเลขมานำเสนอต่อสาธารณะ
ค่ะ
และให้ เอฟ ซี ท่านผู้ ครับมีโชคมีลาภเนาะมีวาสนาบุญบุญไผบุญมั่น
จ้า
ถ้าท่านใดได้โชคได้ลาภก็อย่าลืมน้องเคเนาะ
ค่ะ
ครับผมอาท้ายนี้ขอขอบคุณน้องเคหลายๆครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ